3 เคล็ดลับในการเลือกซื้อเตาอบถ้าเลือกตามนี้คุ้มเงินที่จ่ายไปแน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 ให้เลือกซื้อเตาอบที่มีขนาดอย่างน้อย 60 ลิตรถึง 70 ลิตรขึ้นไปค่ะทุกคน เพราะจะทำให้เราเนี่ยสามารถอบขนมได้ในปริมาณที่เยอะ แล้วก็ความร้อนกระจายทั่วถึงด้วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญยังอบได้อีกหลากหลายเมนูเลยนะ ข้อที่ 2 อุณหภูมินะคะ ก็จะต้องมีให้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือประมาณ 250 องศาเซลเซียสนั่นเอง เวลาเราอบขนมไฟสูงๆ เราก็สามารถใช้ได้นั่นเองค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ 100 องศา 150 200 และ 250 องศา ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะคะ อันดับที่ 3 ก็จะต้องมีระดับไฟต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยไฟบนล่างนะคะ ไฟบนอย่างเดียวหรือว่าไฟล่างอย่างเดียว การอบขนมแต่ละประเภทก็จะต้องใช้ไฟที่แตกต่างกันค่ะ ขอเพิ่มโบนัสข้อที่ 4 ระยะเวลาสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สามารถอบขนมได้ เวลาหมิวขอแนะนำว่าอย่างน้อยต้อง 60 นาทีนะคะ เพราะบางเมนูเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอบนานๆ อย่างเช่นเมอแรงหรือว่าคุกกี้นะคะ และถ้าไม่มีระยะเวลาที่ 60 ก็ได้นะคะ ให้เราใช้นาฬิกาจับเวลานอกได้ค่ะ ถ้าทุกคนเลือกซื้อเตาอบตามนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าทุกคนจะซื้อมาแล้วคุ้มได้ใช้จริง ไม่เสียเงินฟรีแน่นอน เพราะตอนที่หมิวเริ่มเมื่อสมัย 6 ปีที่แล้วหมิวก็ใช้เตาติ้งแบบนี้แหละค่ะ ถ้าทุกคนชอบเทคนิคเคล็ดลับในการทำขนมง่ายๆ ดีๆ เร็วๆ และ healthy ฝากกดติดตามช่องขนมของหมิวให้กับหมิวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทางเพจ YouTube ก็จะมีสูตรแจก มาเป็นกำลังใจให้กันนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและสนับสนุนหมิวจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับทุกคนทางช่องนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย